โห ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ นี่คือด้วยอำนาจเทพแล้วก็บุญของพระกุมารเองด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นเรื่องของทั้งอำนาจเทวดา แล้วก็บุญบารมีเดิมของพระกุมารมหาปนาทะเองด้วย ที่ส่งผลให้เกิดเรื่องอัศจรรย์ขนาดนี้ได้
สี่ร้อย กิโลเมตรนี่สูงกว่าเอเวอเรสต์หลายสิบเท่าเลยนะคะ แค่นึกภาพตามก็บอกว่ายิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็คงมีงานฉลองใหญ่โตเลยสิคะ
โอ้โห ใช่เลยครับ จัดงานฉลองใหญ่สามงานพร้อมกันเลย
มีงานอะไรบ้างคะ
ก็มีฉลองปราสาท อภิเษกขึ้นครองราชย์รับเศวตฉัตร แล้วก็งานอภิเษกสมรสของพระกุมารด้วย
สามงานใหญ่ในคราวเดียว
ครับ จัดยาวนานถึง เจ็ด ปีเลยทีเดียว หลังจากนั้นพระองค์ก็ครองราชย์ปกครองบ้านเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุขตามทำนองคลองธรรมครับ
ฟังดูเป็นเรื่องราวที่สวยงามมากเลยค่ะ มีความสุขสมบูรณ์ทุกอย่าง
ครับ แต่ว่าจุดสำคัญมันอยู่ตอนท้ายนี่แหละครับ
อืม ยังไงคะ
คือพอพระเจ้ามหาปนาทะ สิ้นพระชนเสด็จกลับสู่เทวโลกตามเดิมแล้วเนี่ย ปราสาทที่ยิ่งใหญ่หลังนั้นทั้งหมด
ค่ะ ปราสาท สี่ร้อย กิโลเมตรนั่น
ครับ จมหายลงไปในแม่น้ำคงคาเลย
อ้าว ทำไมล่ะคะ
เหตุผลตามท้องเรื่องก็คือว่า เพราะไม่มีใครในโลกมนุษย์ตอนนั้นแล้ว ที่มีบุญบารมีมากพอ ที่จะเป็นเจ้าของหรือครอบครองปราสาทหลังนั้นได้อีกต่อไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือของวิเศษแบบนี้คู่ควรกับคนที่มีบุญถึงเท่านั้น
ใช่ครับ เรื่องนี้มันตอกย้ำแนวคิดนี้ชัดเจนเลยว่า สิ่งมหัศจรรย์ของวิเศษต่างๆ เนี่ยมันคู่ควรกับผู้มีคุณธรรม มีบุญบารมีสูงส่งจริง ๆ ไม่ใช่เรื่องของอำนาจทางโลก หรือความร่ำรวยอย่างเดียว
สรุปแล้วเรื่องราวของพระเจ้ามหาปนาทะกับปราสาททองคำนี่ก็ชี้ให้เห็นถึงพลังของบุญจริง ๆ นะคะ
ชัดเจนมากครับ ชี้ให้เห็นถึงพลังแล้วก็อานิสงส์ของการสั่งสมความดี หรือที่เราเรียกว่าบุญเนี่ยแหละครับ ตามเนื้อหาที่เล่ามาเลย ทั้งการให้ทานที่เรียกว่าทาน การรักษาศีลคือศีล แล้วก็การฝึกฝนจิตใจหรือภาวนา
ค่ะ ทาน ศีล ภาวนา
ครับ ทั้งหมดนี้ถูกนำเสนอว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่มันแบบว่าน่าอัศจรรย์มากๆ เกินกว่าความเข้าใจหรือความสามารถของคนทั่วไปจะทำได้
เป็นเรื่องที่เชื่อมโยงการทำความดี การปฏิบัติธรรม เข้ากับผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างน่าสนใจจริง ๆ ค่ะ